เชฟผู้ท้าชิง เชฟเป้ เชฟหนุ่มรุ่นใหม่ยอดนักดัดแปลงก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium เพื่อประชันฝีมือความล้ำเลิศในรสชาติอาหาร กับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวาน เชฟไก่ ในโจทย์วัตถุดิบหลักผลไม้ตระกูลเมลอน เชฟทั้งสองก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาประชันกันได้ครบทั้ง 4 เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับ กรรมการของเราในวันนี้ คุณอลิสราสิริชุมแสง Food and Event นักจัดรายการวิทยุ เชฟ สมเด็จกิจบำรุง Executive Chef at Century Park Hotel คุณกวี ตันจรารักษ์ นักร้อง นักแสดงหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นักชิมอาหารชื่อดังในนามปากกาปิ่นโตเถาเล็ก อาจารย์จำนงนิรังสรรค์นายกสมาคมพ่อครัวไทย Thai Chef Association เมนูแรกจากเชฟกระทะเหล็กเชฟไก่ครับ
อันนี้เป็นเมนูปุยฝ้ายสลิ่มกับพานาคอตต้าแตงไทยค่ะ ก็คือตอนทำขนมปุยฝ้ายเนี่ยจะทำให้บางนิดนึง เพื่อที่จะได้ไม่ไปเด่นกว่าแตงไทยพานาคอตต้า แล้วในพานาคอตต้าเนี่ยจะลมควันเทียนไว้ด้วย พอเปิดออกมาก็จะได้กลิ่นหอมแบบไทยๆอะค่ะ
ครับ
ปกตินะคะ จะเป็นคนชอบทานสลิ่มมาก แต่ไม่ชอบแตงไทยเลย อันนี้เป็นไอเดียใหม่ เพราะฉะนั้นพอเป็นแตงไทยเนี่ยกลิ่นของแตงไทยแรงๆเนี่ยทำให้พานาคอตต้าเนี่ยหอมมากขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้ชอบแตงไทยวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชฟครับสำหรับผมจานนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมกินอาหารเหมือนขนมไทยประยุกต์ ตัวเนื้อเค้กอร่อยมากครับ แล้วก็พานาคอตต้าก็รสดีมากครับ มีกลิ่นเทียนหอมด้วย
ค่ะ
จานต่อไปเป็นเมนูที่รวมรสความอร่อยของอาหารหวานคาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ก็เมนูนี้นะคะจะเป็นทองม้วน Parma ham กับมูสเมลอนค่ะเมลอนนี่ทานกับ Parma ham จะเข้ากันมากค่ะ เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยจัดจานได้สวยมากนะครับมูสเมลอนที่อยู่ข้างในทองม้วน Parma ham เนี่ยจะเข้ากันดีกับ Parma ham เพราะมีความเค็มมาอยู่ด้วย แล้วมูสนี่จะเป็นลักษณะรสชาติออกเป็นมันๆ มีความหอมของเมลอนอยู่นะครับขณะที่ตัวไอศกรีมเนี่ยพอเรารับประทานตามเข้าไปเนี่ยมันจะมีความหอมเย็นของเมลอนขึ้นมา มันอีกเนื้อสัมผัสหนึ่งซึ่งมันชื่นใจมากครับพอเวลากินผสมกันเนี่ย อุ่นกับเย็นเนี่ยมันเข้ากันดีมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถัดไปเป็นเมนูอาหารที่ทานแล้วทำให้ได้บรรยากาศของการจิบชายามบ่าย
อันนี้จะเป็นเค้กเมลอนนะคะ กับเมลอนมูสแล้วก็ซุปเมลอน ก็คือเมลอนเนี่ยเวลาไปตีเป็นเนื้อเค้กเนี่ยรสจะอ่อนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำเค้กที่คล้ายๆบาบาโอรัม ก็คือทำเป็นเนื้อเค้กเสร็จแล้วก็เอาไปชุบใน เมลอนอีกทีหนึ่งเพื่อให้กลิ่นชัดเจนขึ้น แล้วก็ทานแกล้มกับซุปเมลอนเย็นๆนะคะ
ก็เข้าใจนะผสมผสานจานนี้นะครับ แล้วก็การตกแต่งจานก็ดูสวยงามดีนะครับ ถ้าทานพร้อมกันทั้งหมดตามจังหวะนี้ก็จะอร่อยครับ
และต่อไปเป็นเมนูอาหารคาวที่ดัดแปลงด้วยของหวานได้อย่างล้ำเลิศ
อันนี้จริงๆเป็น เรียกว่าเป็นของโปรดของคุณย่าไก่ก็คือสมัยเด็กๆเนี่ย
อ๋อ อืม
คุณย่าจะชอบทานแตงโมกับปลาแห้งค่ะ
อืม
ก็โบราณเนี่ยเขาจะใช้ปลาช่อนแต่นี้เกรงว่าถ้าเป็นปลาช่อนเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นรสชาติก็เลยเป็นปลาข้าวสารซึ่งเป็นปลาที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะก็ได้นำน้ำแตงโมเนี่ยมาทำเป็นเส้นสปาเกตตี้
อืม
แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวน้ำตาลแล้วก็ปลาข้าวสารคั่วค่ะจะทานให้สดชื่นขึ้นก็คืออยากให้ทานเส้นกับปลาก่อนแล้วก็ล้างปากด้วยน้ำแตงโมค่ะ
ก่อน ครับเชิญเลยครับ
ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นขนมไทยที่ไปเมืองนอกได้นะคะฝรั่งคงต้องมาเรียนรู้เทคนิคนี้การกินแบบโบราณของเราซึ่งอนุรักษ์ได้ดีมากแล้วก็
ค่ะ
ให้ไอเดียใหม่กับปลาด้วยนะคะเป็นครั้งแรกจริงๆในรอบหลายสิบปีที่ได้ทานแตงโมปลาแห้งมันนึกถึงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งก็นึกถึงไปด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไฮไลท์มากเลยคือไข่แดงนี่แหละค่ะชื่นใจค่ะอันนี้ชื่นชมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันดับต่อไปเป็นเมนูจากเชฟผู้ท้าชิงเชฟเป้ครับ
เชฟเป้ครับเราจะเริ่มเมนูแรกครับ
ครับ
ช่วยอธิบายครับ
เมนูนี้นะครับชื่อว่าเมนูแตงสมานฉันท์นะครับ
ครับ
ซึ่งจะมีแตงโมนะครับแล้วก็จะมีเฟต้าชีสนะครับ
ครับ
มีน้ำมันจากโรสแมรี่นะครับ
โรสแมรี่นะครับ
ครับผมแล้วก็น้ำมะนาวด้วยครับ ผมจะมีการหยอดเป็นเหล้าแอปปิทอนนะครับ
โอเคเลยครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
จานนี้เหมือนของกินเล่นก่อนที่จะเรียกน้ำย่อยอีกนะครับเป็นจานแรกที่มาเสิร์ฟก่อนอะไรอื่นเลยสำหรับทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ตัวแตงโมแดงแตงโมเหลืองเนี่ย มีความเปรี้ยวและสดชื่นจากมะนาวเข้ามาช่วยนะครับ และที่สำคัญก็คือมีเฟต้าชีสที่มีความเค็มความมันขึ้นมานะครับ การจัดแต่งเอาของเก่าแบบไทยๆมาผสมกับสมัยใหม่เนี่ยออกมาดูสวยงามมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูอาหารหวานอย่างไทยที่ดัดแปลงความอร่อยได้อย่างครบรส
เมนูที่2นะครับชื่อกะทิน้อยที่ถึงแตงไทยครับซึ่งอยากให้ได้ชิมนะครับเป็นรูปแบบการตกแต่งจานแบบฝรั่งนะครับแต่รสชาติยังมีความเป็นไทยอยู่ครับ
ครับ ครับ
อันนี้พอมองแล้วเป็นอาหารฝรั่งจริงๆนะคะถ้าเผื่อหลับตาเราอาจจะคิดว่าเรากำลังทานริซอตโต้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นของหวานนะคะความหวานมันเค็มเนี่ยชอบมากเลยนะคะแล้วก็มีคะแนนขยันแบบสาคูเอยอะไรเอยนะเหมือนทับทิมกรอบนิดๆด้วยใช่ไหมคะกับแตงแล้วก็ชมเรื่องไอเดียดอกไม้ดอกกวางตุ้งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าขนมกับดอกไม้กลีบดอกไม้เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยไอเดียดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เมนูถัดไปเป็นเมนูอาหารหวานที่จัดแต่งให้ได้บรรยากาศของธรรมชาติ
จานนี้นะครับจะเป็น cantaloupe forest ครับเราจะใช้เป็น espuma ฉีดลงไปนะครับ
อืม
ซึ่งจะมีความนุ่มแล้วก็เนื้อเนียนนะครับจากแคนตาลูปนะครับแล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลต
อืม ครับ
crumb sponge นะครับซึ่งอบจากไมโครเวฟนะครับก็จะมีความกรุบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นราสเบอร์รี่ซอสมาตัดกับความเลี่ยนนะครับ
ครับ
ชอบการจัดแต่งจานมากนะครับ มันเหมือนงานศิลปะ นะครับ เค้กอร่อยดีครับ เพราะว่าตัวช็อกโกแลตนี่เหมือนกับมันเข้มแล้วมันก็เลยดึงเอารสชาติหวานๆของแคนตาลูปออกมานะครับผม มันก็เลยกินเข้ากันได้อร่อยมากครับผมครับ
ถัดไปเป็นเมนูที่รับประทานแล้วจะได้ทั้งความอร่อยและสดชื่นในเวลาเดียวกัน
เมนูสุดท้ายครับ
ครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเมลอนมะนาวซอเบต์นะครับเราใช้ไดไอซ์ในการทำซอเบต์นะครับส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นแชมเปญโรเซ่นะครับรองไว้อยู่ข้างล่างเป็นเจลลี่ครับ
ครับเชิญเลยครับ
จานนี้ถ้าทานโซเบ้อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คือโซเบ้จริงๆมันจะต้องไม่หวาน
ครับ
จะต้องออกเปรี้ยว
ครับ
แต่อันนี้รู้สึกมันจะออกหวานนิดหนึ่งมันก็เลยเหมือนไอศครีม
ครับ
นะฮะแต่ว่าทานแล้ว ชื่นใจหอมดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับเป็นอันว่าวันนี้เราได้ทานอาหารที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับเป็นอาหารที่ทำจากตระกูลเมลอนก็ผมอยากจะดูคะแนนเหลือเกินว่าคณะกรรมการจะให้คะแนนออกมาอย่างไรครับเชิญตัดสินได้เลยครับ
และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟเป้และเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่กับโจทย์วัตถุดิบหลักคือผลไม้ตระกูลเมลอนในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
ผู้ชนะได้แก่ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
และก็เป็นทางด้านเชฟกระทะเหล็กที่ใช้ประสบการณ์และความสามารถรังสรรค์เมนูตอบโจทย์วัตถุดิบได้ครบรสกว่าทำให้เอาชนะผู้ท้าชิงไปได้ด้วยคะแนน 66.5 ต่อ 64.5 คะแนน
ผู้ท้าชิงอ่อนกว่าเชฟกระทะเหล็กตรงการออกแบบเมนูครับอย่างเช่นเมนูแรกนะครับซึ่งเป็นผลไม้ นะครับซึ่งเป็น เหลืองกับแดงนะครับรสชาติดีแต่ว่า การ present หรือการออกแบบเมนูเนี่ยรูปแบบเมนูนี่ผมว่าเมนูนี้มันง่ายเกินไปครับผม
เชฟกระทะเหล็กเนี่ยสามารถดึงเอาของผลไม้ตระกูลแตงทั้งหมดนะครับผมใส่ไว้ในขนมได้อย่างดีมาก รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราได้ทานเมนูที่เกี่ยวกับแตงซึ่งมาจากทั่วโลกอะครับ แล้วก็เอามาได้ดีมากรสชาติดีมาก
จริงๆ แล้วเชฟกระทะเหล็กเนี่ยประสบการณ์โดยแบบแท้ๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วคือการชูรสชาติวัตถุดิบหลัก ซึ่งทำให้ชนะเฉือนไปอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ถือเป็นชัยชนะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งของเชฟกระทะเหล็กอาหารหวาน เชฟไก่ครับ